วันนี้ไปเรียนสายจ้า อันนี้เดี๋ยวจะเดินไปเอาจักรยานแล้วก็ปั่นไปถึงที่โรงเรียนเลย น่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีถึงโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ 8:50 จะเลทสัก 15 นาที ได้อยู่ แต่ว่า Did you bring the lunch? <laughs> I think I lost it.
Good morning. I taste your
Oh yeah.
spaghetti. Spaghetti. Today I will taste pasta.
California on February
Is it too fast or okay?
13th, making his late night stand-up debut with us this evening. Please welcome the very funny.
So sad.
Interview?
Yeah.
Sorry.
I'm gonna ask you. So, what's your name?
My name is Akane.
Akane? From?
From Japan.
From Japan.
Yes, I'm 23 years old.
30?
23.
Oh, 23. You're so young. Yeah. <laughs> Yeah. Hi.
Hi.
Next.
Hello, my name is Julie.
Julie.
My from is South Korea. And I'm 27.
27?
Yes.
Why you all young? Guess my.
And my same age? 27? And 28?
No.
No?
Older.
Really?
My
Wow.
sister.
Sister. Younger sister.
And Korean sister.
Korean sister.
<laughs> It's called the bakery.
Was bread?
Yeah.
Bakery, yeah.
Bakery and cafe. It's located at Covent Garden. Yeah.
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะออกไปที่ตลาด Portobello อยู่ที่ Notting Hill นะคะ พอดีนัดเพื่อนไว้ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อนเพิ่งตื่น เพื่อนบอกว่าขอเวลาแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น นี่เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าวันนี้คือไม่มีแดดเลยนะคะ จากตรงบ้านตรงนี้ไปนะคะ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นรถบัส 2 ต่อ เดินจากบ้านไปขึ้นรถบัสตอนนี้ก็น่าจะ 10 นาทีนะคะ วันนี้วันหยุดเลยต้องหาอะไรทำ ไม่อยากว่างเพราะว่ามีเวลาอยู่ที่นี่แค่ 2 เดือน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าตลาด Portobello วันนี้เป็นวันเสาร์คนก็อาจจะเยอะหน่อย เป็นวันหยุด แล้วเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือเป็นวันอะไรนะ Bank Holiday โรงเรียนก็ปิดอาทิตย์นี้เลย ดีเลยได้หยุด 3 วัน ถึงแล้วนะคะ อยู่ข้างหน้านี้เอง
My baby's got a thing for Santa. She blushes and she giggles whenever he's near. I grow myself a beard in time for Christmas. I keep it throughout the year. My baby's just crazy about Christmas. Listen to that
ตอนนี้เจอเพื่อนแล้วนะคะ Is this far from your house? Did you come here before?
Yes, one time.
Oh, what?
Crazy about her.
I don't know.
Yeah, just one. What you order?
I ordered to cappuccino.
Cappuccino.
Yes.
You like to have a lot of coffee during the day? Like maybe three or someone five.
Yes.
<laughs>
Five?
It's too much. Yeah. เหนื่อยชิบหายเลย สภาพ เพิ่งปั่นจักรยานเสร็จนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Columbia market Flower นะคะ อยู่แถวชอดิชนัดเพื่อนไว้2คนตอนบ่ายโมง ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงพอดีนะคะ เดี๋ยวไปเจอเพื่อน ตรงนี้เขาก็จะมีพวกร้านกาแฟ แล้วก็มีพวกดอกไม้ขาย ก็จะขายแค่วันอาทิตย์นะคะ วันเดียว ขายเปิดตั้งแต่เช้าเลยจนถึงบ่ายสาม เดี๋ยวมาเดินดูกัน เหนื่อยมากปั่นจักรยาน คนก็จะมาช้อปปิ้งดอกไม้ Hi cute <laughs> วันนี้เพื่อนๆสวยกันเลยนะคะ นี่เซ็กซี่เวอร์ ในตลาดก็จะมีหลายมุมนะคะ เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้จะเป็นซอกตึกเล็กๆ จะมีตลาดเล็กๆอยู่ในนี้ก็จะขายพวกงาน handcraft อะไรต่างๆ ของมือสอง อันนี้เป็นกระเป๋าแล้วก็หมวก ก็มีตรงนี้เป็นชานะคะ Yeah อันนี้เป็น handcraft chocolate mix Mexican อันนี้โกโก้อยู่ตรงนี้ ข้างในตรงนี้ก็จะมีร้านเบเกอรี่อีกนะคะ ชื่อลิลลี่ วานิลาเบเกอรี่ แล้วก็มีที่นั่งให้นั่ง ตรงนี้เป็นแกลเลอรี่นะคะ It's very cute place. แถวนี้น่ารักมากเลย ถ้าใครแบบว่ามีโอกาสได้มา ลอนดอนนะคะ แล้วแบบติดวันอาทิตย์เนี้ยก็ลองมาได้นะคะ ที่ Columbia market ท้องฟ้าวันนี้คือแบบดีมาก ท้องฟ้าเคลียร์มากเลย A million people here. ตอนนี้เดินออกมาจากตลาดแล้วนะคะ แล้วก็เดินมาถึงที่ Brick Lane วันนี้วันเสาร์เนาะก็จะมีตลาดที่ Brick Lane ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีตลาดด้วย
Yeah. It may seem like you're under some kind of a spell.
There you are. Enjoy.
You're walking on sunshine, feeling extra well. You're all smiles, happy as you can be. Feels like a dream, but can't you see that it's just me? Said it's just me. It's just me. It's just me. It's just me. Hey.